นายวีรยศ สิมลี ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสุวรรณคูหา
โรงเรียนอนุบาลสุวรรณคูหา ตั้งอยู่ที่เลขที่ 150 หมู่ที่ 6 ตำบลสุวรรณคูหา อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู รหัสไปรษณีย์ 39270 จำนวนบุคลากร รวมทั้งสิ้น 30 คน จำนวนนักเรียน ระดับก่อนประถมศึกษา 92 คน ระดับประถมศึกษา 381 คน รวมทั้งสิ้น 473 คน ปรัชญา โรงเรียนอนุบาลสุวรรณคูหา จัดการศึกษาให้เป็นไปเพื่อพัฒนาคน ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้คู่คุณธรรม มีจริยธรรม และวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข คำขวัญ รู้หน้าที่ มีวินัย ใจกตัญญู เชิดชูสถาบัน ขยันอดออม สีประจำโรงเรียน เหลืองฟ้า
1. ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา 1.1 จัดระบบการประกันคุณภาพ และนำผลการประเมินไปใช้พัฒนาคุณภาพสถานศึกษา มีการจัดทำและดำเนินการตามระบบการประกันคุณภาพอย่างต่อเนื่อง และมีผลการดำเนินการชัดเจน และนำผลการประเมินไปใช้พัฒนาคุณภาพสถานศึกษาได้ครบทุกรายการตามมาตรฐานของการประกันคุณภาพ 1.2 กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย และแผนกลยุทธ์ มีวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย และแผนกลยุทธ์สำหรับสถานศึกษาที่เป็นปัจจุบัน ซึ่งมีความสอดคล้องและเหมาะสมกับสภาพบริบทของสถานศึกษา และมีผลการดำเนินการสำเร็จตามแผนกลยุทธ์ สร้างความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของครู บุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับครู บุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม โดยการมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา ผู้อำนวยการโรงเรียนจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา และเปิดโอกาสให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน อีกทั้งได้รับความร่วมมือจาก อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม.ร่วมวัดอุณหภูมิประจำจุดคัดกรอง พร้อมทั้งจัดกิจกรรม ครูแด เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดในชั้นเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 มีการจัดอบรมธรรมะทุกสัปดาห์ เพื่อให้นักเรียน ได้รับความรู้เกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรม 2. การบริหารการจัดการเรียนรู้ บริหารการพัฒนาหลักสูตร มีการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด เพื่อพัฒนาหลักสูตร และประยุกต์ใช้หลักสูตร ให้สอดคล้องกับความต้องการ การจำเป็นของสถานศึกษา มีการบูรณาการคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยม ตลอดจนการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ และมีผลการนำไปใช้จัดการเรียนรู้ในสถานศึกษาได้จริง ทางการจัดการเรียนการสอนทางไกล ระยะที่ 1 การเตรียมความพร้อม 7 เมษายน ถึง 17 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2563 1. สำรวจความพร้อมของนักเรียน ผู้ปกครอง ครู และระบบบริหารจัดการ 2. จัดทำแนวทางการจัดการเรียนการสอนทางไกล สำหรับเขตพื้นที่การศึกษา สถานศึกษา ผู้ปกครอง และนักเรียน 3. พัฒนาครูและบุคลากรสำหรับการเรียนการสอนทางไกล 4. รวบรวมสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ ซึ่งโรงเรียนอนุบาลสุวรรณคูหาได้ดำเนินการตามระยะที่ 1 ระยะที่ 2 ทดลองจัดการเรียนการสอนทางไกล 18 พฤษภาคม ถึง 30 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2563 2. จำนวนนักเรียนที่สามารถเรียนทางไกล DLTV ที่บ้านได้ จำนวน 397 คน คิดเป็นร้อยละ 85.93 โดยผ่านช่องทางการเรียนรู้ 3. จำนวนครอบครัวที่ไม่มีความพร้อม ไม่มีทีวี หรืออุปกรณ์รับชมใดๆเลย จำนวน 45 ครอบครัว คิดเป็นร้อยละ 9.74 4. จำนวนครอบครัวที่มีทีวี หรืออุปกรณ์การรับชม แต่ยังรับชมไม่ได้ จำนวน 20 ครอบครัว คิดเป็นร้อยละ 4 32 ระยะที่ 3 จัดการเรียนการสอนในช่วงเปิดเทอม ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2563 ถึง 30 เมษายน ปีพุทธศักราช 2564 1. สลับวันเรียน สลับชั้นเรียน 2. มีการวัดอุณหภูมิร่างกายทุกคน ก่อนเข้าภายในบริเวณโรงเรียน 3. สวมหน้ากากผ้า หรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่โรงเรียน 4. มีจุดล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ สบู่ บริเวณหน้าอาคารเรียน โรงอาหาร ห้องน้ำ 5. จัดนักเรียน ห้องเรียน ห้องละ 20 คน จัดระยะห่างระหว่างโต๊ะเรียน 6. การเหลื่อมเวลาพัก รับประทานอาหาร เลิกเรียน จัดระยะห่างการนั่ง ยืน 7. ทำความสะอาดพื้นผิวที่สัมผัสต่างๆทุกวัน 8. ลดกิจกรรมที่แออัด หรือกิจกรรมที่ทำร่วมกัน 9. ประชาสัมพันธ์ จุดให้ความรู้ การป้องกันการแพร่เชื้อโรคโควิด-19 10. ประสานงานเจ้าหน้าที่สาธารณสุขให้คำแนะนำ 11. จัดของงบประมาณสนับสนุนความร่วมมือช่วยเหลือจากองค์กรอื่นๆ
กิจกรรมส่งเสริม งานวิชาการ มีการสอบประจำเดือน การทดสอบการอ่านเขียนครั้งที่ 1 ปี 2563 ผลการทดสอบ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 จำนวน 325 คน มีปัญหาด้านการอ่านระดับปรับปรุง รวมทั้งสิ้น 21 คน คิดเป็นร้อยละ 6.46 มีปัญหาด้านการเขียนระดับปรับปรุง รวมทั้งสิ้น 33 คน คิดเป็นร้อยละ 10.15 วิธีการแก้ไข มีการจัดซ่อมเสริมและเข้าร่วมโครงการสรรสร้างปันประสบการณ์การอ่าน
3. ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา
ในปีการศึกษา 2563 โรงเรียนอนุบาลสุวรรณคูหา มีการจัดสรรงบประมาณ ดำเนินการตามโครงการ ดังต่อไปนี้ งานฝ่ายบริหารวิชาการ จำนวน 12 โครงการ งานฝ่ายงบประมาณและสินทรัพย์ จำนวน 5 โครงการ งานฝ่ายบริหารทั่วไป จำนวน 28 โครงการ และงานฝ่ายบุคลากร จำนวน 4 โครงการ การบริหารกิจการนักเรียน และจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน การมอบทุนปัจจัยพื้นฐานแก่ผู้เรียน โครงการอาหารเช้าเพื่อน้อง ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพในปีการศึกษา 2563 ผู้บริหารได้มีการนำคณะครูศึกษาดูงานณ โรงเรียนผานกเค้า จังหวัดเลย เกี่ยวกับโรงเรียนสุขภาวะ และได้มีการประชุมขยายผล ดำเนินการตามแนวจิตศึกษา เพื่อพัฒนาปัญญาผู้เรียน ผู้บริหารสถานศึกษา เป็นแบบอย่างในการปฏิบัติตน ในด้านต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ด้านการส่งเสริม อนุรักษ์ป่าไม้ และสวนพฤกษศาสตร์ ซึ่งนอกจากเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติแล้ว ยังจัดเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณค่าต่อผู้เรียน และเป็นการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อีกด้วย